สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ก็ยังพาพี่น้องมาดู <laughs> รถขุดค่าย sumitomo F6 น้องใหม่ครับ ตอนนี้ <laughs> ปรับคันนาพี่น้องนะปรับคันนา เอาตอยูคาออกครับ เหมือนงานเคลียริ่งไงพี่น้องนะเคลียริ่งธรรมดา ก็ ไปเรื่อยๆครับ <laughs> เราจะเอา อ๋อให้เป็นถนน ฟังเสียงเครื่องนะพี่น้องนะนิ่งกิ๊กเลยครับ นิ่งกิ๊กเลย เหมือนคนขับจะง่วงด้วยครับไปเรื่อยๆ โอ้ เล่นตอยูคานี่แป๊บเดียวครับ เดินเบามากครับ เพราะว่า สังเกตได้ว่า เครื่องยนต์วัดรอบต่ำนะพี่น้องนะ ก็จะเบานะเบาเบาครับ นี่1,800 รอบต่อนาทีนี่ ถือว่าเบาครับ แล้วเครื่องยนต์4 สูบด้วย แม่ทอยเสียนี่ใหญ่มากครับพี่น้อง เอา เจอตอครับเจอตอ F6 เจอตอ ปรับคันนาให้เป็นทางครับพี่น้อง โอ้เปลี่ยนแขวมาใหม่แล้ววันนี้ ลืมไป เปลี่ยนฟันมาใหม่แล้วครับ เอาฟันมาเจาะแข็งเลย sumitomo เครื่องยนต์4สูบก็จะมี ระดับ200นะพี่น้องนะ ก็มี sumitomo มี โกเมโก้นะ Mark 10นะครับ โกเมโก้หรือว่า Mark 8 XM แล้วก็ Mark 10 sumitomo นะครับ มี2ค่าย ที่ใช้อยู่แล้วก็มี แคทนะแคท320 GC นะพี่น้องนะ เขาจะมีให้เลือกว่าเครื่องยนต์4สูบนะ แล้วก็6สูบ320 GC แล้วก็D2 GC นะครับก็จะเทียบเท่ากับ F6 แล้วก็Mark 10นะครับพี่น้องนะ แล้วก็มีไฮโดรแม็กหรือว่าฮิโดรแม็กนะครับก็จะมีตัวให้เลือกว่าจะเอาเครื่องเหมือน sumitomo นะพี่น้องนะ4สูบเทอร์โบ Direct Injection นะครับเครื่องตัวนี้ แล้วก็จะเอามิซู D34 แล้วแต่จะเลือกนะครับ เลือกได้เหมือนกันนะครับ ก็ปัจจุบันก็มีทั้ง6สูบ4สูบนะครับ มาใช้กันเยอะ แต่สำหรับซานี่นี่ใช้เครื่องมิตซูนะครับเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น135นี่ใช้เครื่องอีซูซุนะครับ เครื่องอีซูซุ โอ้ ลบฝุ่นครับพี่น้องนะ รุ่นนี้อยู่ประมาณ4.3 ล้านสำหรับ F6 น้องใหม่130ก็มีนะพี่น้องนะ130 F6 ก็อยู่ประมาณ3 ล้าน 3 ล้าน 2 3 ล้าน 3นะครับ ประกอบหรือว่าผลิตที่อินโดนีเซียนะครับ sumitomo ตัวนี้ รอเหลาเอาการทีเดียวครับ เวลาเดินก็จะดังหน่อย ปุงกี5 ฟัน 0.9 ลูกบาศก์เมตรไม่ถึง1คิวครับพี่น้องนะ ปัจจุบันรถขุดขนาด200ก็210 200 320นี่ จะมีบุงกี1คิวก็มีอยู่1คิวว่า 1.2 นี่ ก็จะมีพวกดูซานนะครับ ดูซานแล้วก็ M0 รุ่น10 10 M0 แล้วก็มีแคทนะครับ แคทในเจน ก็พัฒนาขึ้นนะครับให้บุงกีใหญ่ แล้วก็มีไฮโดรแม็กนะครับ ส่วนค่ายอื่นก็ ยังไม่กล้าที่จะใส่บุงกีใหญ่นะพี่น้องนะ อย่างเช่น sumitomo ฮิตาชินะครับ 5G F6 แล้วก็ Mark 10นะครับ ที่โด่งดังในหรือว่าจะเป็นวันโวนะครับ ไม่กล้าเยอะบุงกีใหญ่มาใส่ นะครับยังไม่มีการเทสกันดูก็ต้องรอต่อไปครับต่อไปก็น่าจะพัฒนาขึ้นมาอีก ให้บุงกีเท่ากันนะครับบุงกีมีความสำคัญนะพี่น้องนะ บุงกีใหญ่ก็จ้วงได้เยอะตักได้ไว ตักได้เยอะตักได้เยอะตักนะครับพุ่มได้เยอะ นะครับ รถขุดที่บุงกีเล็กก็จะเร็วนะครับมีความเร็วสูง นะครับ เร็วแต่เล็กนะครับ ใหญ่ แต่ช้านะครับอย่างนี้ใหญ่แต่อุ้มหนัก ถ้ามวยนี่หมัดหนักพี่น้องจะปล่อยแค่ หมัดเดียวก็หล่นนะครับ แต่ถ้าบุงกีเล็กนี่ค่อยๆบ็อกเซอร์ไปพี่น้องนะ ค่อยๆเย็บไปนะครับ ค่อยๆยิงหมัด รัวไปเรื่อยครับกว่าจะล้มคู่ต่อสู้ได้ แต่ถ้าบุงกีใหญ่หมัดเดียว นับ8เลยครับพี่น้องนะ อันนี้ก็เปรียบ <laughs> ให้ฟังแม่เปรียบกับมวยนะ ก็ โอ้จัดระเบียบให้เรียบร้อย โอ้เดินเบานิ่มดีครับพี่น้องนะนิ่มดีมากเลย คนขับก็ใจเย็นปุ๊บสบายๆครับ ที่ผมดูช่วงล่างแล้วเขาก็เหมือน 5G นะครับแล้วก็เหมือน XM Super XM จะใช้ roller หมดเลย นะครับ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับทุกค่ายในโลกนะครับ กว่า 20-30 ค่าย 40 ค่ายรถขุดก็จะ ส่วนใหญ่จะใช้ carrier รองรับโซ่ครับ จะไม่ใช้ roller roller คือรองรับข้างล่างรองรับการกระดกครับ ขั้นต่ำก็มี 7 8 9นะพี่น้องนะ9ตัวมี ฮิโดรแม็กหรือว่าไฮโดรแม็กนะพี่น้องนะ9ตัวเลย ใช้ carrier ผมชาติ เจริญทรัพย์การันตีเลยว่า carrier ดีกว่า roller พี่น้อง นะครับ อายุการใช้งานโซ่จะยาวกว่า นะครับเพราะว่าจากประสบการณ์แล้วก็สัมผัสมานะ เพราะว่า roller นี่เวลา รถขุดไม่ได้อยู่บนถนนตลอดนะครับจะต้องลงไปในสำหรับเมืองไทย ลงไปอยู่ในดินในบ่อนะครับในโคลน นะครับทำให้เกาะแข็ง โคลนในดินไปจับ roller พี่น้องนะ ถ้าเราไม่แซะนะครับถ้าเราไม่ขยันแซะคนขับมันก็จะไม่หมุน นะครับ roller ก็จะนิ่งอยู่งั้นแหละ แต่ carrier หมุนนะพี่น้องนะ carrier นี่ ดินหรือว่าโคลนเกาะมันก็ยัง ถือว่าการหล่อลื่นหรือว่าการหมุนตัวของเขายังทำงานอยู่นะครับ แต่ว่า roller นี่เวลาโดนเกาะเยอะๆนิดหน่อยก็ติดครับไม่หมุน ทำให้โซ่ที่วิ่งไปสีเลย ทำให้สีและโซ่นะมันสึกเร็วนะพี่น้องนะ โซ่สึกเร็ว อายุใช้งานก็น้อยลงนะครับ อันนี้เป็น ผมวิจัยเองเลยนะผมคิดเองและผม ดูเองนะดูเองเลยนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่า Mark 10 หรือว่าโกเบโก้ ใช้ carrier มาทุกรุ่นมี XM ใช้ roller หลังจากนั้นนี่เขาก็กลับมาใช้ carrier เหมือนเดิมนะรุ่น 10 นะครับ ผมไปสัมผัสมาคนหนึ่งแค่ 4,000 5,000 ชั่วโมงต้องเปลี่ยนโซ่ทิ้งเลยครับนะ เพราะว่าหมดครับ กินหมดเลย นะครับ สงสัยเขา ก็มีรุ่นบางรุ่นก็มีข้อดีข้อเสียนะพี่น้องนะ roller ก็มีข้อดีข้อเสีย นะครับ Carrier ก็มีข้อดีข้อเสีย แต่สรุปแล้ว Carrier ดีกว่าครับนะครับ เราถูกกันฟัง <laughs> เรื่อง Carrier กับ roller นะครับ ก็วิดีโอชุดนี้12 โอ้14 นาทีนะเดี๋ยวจะเบื่อกัน ดูการทำถนนปั้นมาเอาคันนาเนี่ยขยายเป็นถนนนะครับ ก็สนใจก็เข้ามาดู YouTube ช่องชาติ เจริญทรัพย์ได้ครับมีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถขุดรถดำ <laughs> รถเกรดรถบด รถพ่วงรถเกี่ยวข้าวนะครับ หรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวอ้อย ตัดอ้อยรถคีบอ้อยรถไถมีหมดนะพี่น้องนะ หรือว่าจะปรึกษาก็ได้ครับไม่คิดตังค์พี่น้องนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ